อ่ะทีนี้มาดูข่าวอีกข่าวหนึ่งนะครับ นี่ คือตอนนี้เนี่ยนะครับบริเวณชายแดนเนี่ยทหารเองฝ่ายความมั่นคงเองเขาก็ได้ขอความร่วมมือพี่น้องประชาชนนะครับให้ช่วยกันเป็นหูเป็นตานะใครรถคันไหนแปลกๆไม่เคยเข้ามามาจากต่างถิ่นนะหรือใครมีท่าทางแบบดูมีพิรุธไปโน่ไปไหนก็ถ่ายรูปไปไหนก็ถ่ายรูป นะไม่เคยเห็นหน้ามาก่อนแจ้งมาที่ กองทัพนะแจ้งมาที่กอรมนเนี่ยเขาก็มีเบอร์ ติดต่อไว้ให้นะฮะ ล่าสุดเนี่ยนะครับก็มีรายงานว่าเจ้าหน้าที่ทหารกองกำลังบูรพานะครับกองทัพภาคที่หนึ่งแล้วก็ตำรวจจากสภ.โคกสูง นะ ได้ ควบเข้าควบคุมตัวนะ โคกสูงที่สระแก้วเนี่ยนะครับได้เข้าควบคุมตัวนางทองรัตน์กันหาหรือเจ๊ลัดนะเป็นอดีตภรรยาของกำนันลีกำนันลีเนี่ยเป็นคนกัมพูชา นะพร้อมกับตรวจยึดโทรศัพท์มือถือ นะ ตรวจยึดโทรศัพท์มือถือหลังมีพฤติกรรมสอบไปในทางเป็นไส้ศึก นะ ให้กับ กัมพูชา นะเป็นไส้ศึกอะพูดได้ง่าย แล้วตอนนี้เจ้าหน้าที่ก็เลยควบคุมตัวเอาไปสอบปากคำ นะฮะเหมือนรอบที่แล้วเห็นไหมเราก็จับ คนที่เข้ามาเป็นสายลับได้นะไปค้นบ้านก็เจอชุดเครื่องแบบทหารเขมรมาแต่งงานกับคนไทยอะไรต่างๆเหล่านี้เยอะแยะนี่ก็เป็น หนึ่งใน ที่เขาจับได้นะครับก็ ช่วยกันเป็นหูเป็นตานะครับพอพวกนี้เนี่ยนะมันก็จะมาปุ๊บเนี่ยมันก็จะส่งข้อมูลว่าทหารตอนนี้ทหารมาตั้งค่ายอยู่ตรงนี้ ทหารมาตั้งฐานอยู่ตรงนี้อะไรต่างๆเหล่านี้นะครับมันก็ส่ง จี พี เอส ส่งพิกัดไปให้นะเออไอไอเขมรมันก็จะรู้พิกัดแล้วว่าทหารเราตั้งอยู่ตรงไหนนะมันก็เอาไปเขียนในแผนที่นะตั้งโปรแกรมยิงปืนใหญ่เข้ามายิงจรวดเข้ามาอะไรแบบนี้นะครับ